ค่ะ สวัสดีผู้ใช้บริการนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้จะเป็น คลิปวิดีโอในเรื่องของการใช้โปรแกรม Endnote นะคะ ซึ่งผู้ใช้สามารถ เข้าไปดู รายละเอียดของ วิธีการใช้งานโปรแกรม Endnote ได้จากเว็บไซต์ของห้องสมุดนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ที่ www.lib.nu.ac.th นะคะ ที่หน้านี้ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ การใช้งานโปรแกรม Endnote การขอรับโปรแกรมนะคะ วิธีการทำยังไงนะคะ อันนี้ก็ ผู้ใช้สามารถขอรับโปรแกรมได้นะคะกรอกข้อมูล แล้วก็ระบุว่าใช้ระบบปฏิบัติการอะไรนะคะ ในส่วนของเนื้อหา นะคะ ผู้ใช้สามารถที่จะ โหลด ไฟล์เอกสารประกอบการ อบรมได้จากลิงก์นี้นะคะ ซึ่งเนื้อหาก็จะตาม ลำดับที่อยู่ในสไลด์นะคะ เราจะแบ่ง เนื้อหาของคลิป เป็นส่วนๆนะคะ เพื่อให้สะดวกในการ เรียนรู้ในเรื่องต่างๆนะคะ เมื่อผู้ใช้ได้รับอีเมลตอบกลับแล้วนะคะ หลังจากลงทะเบียนขอรับโปรแกรม ในอีเมลจะมีลิงก์ วิธีการติดตั้ง ซึ่งสามารถทำตามได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็เมื่อ ติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ตัวโปรแกรม Endnote นะคะ จะอยู่ ที่โฟลเดอร์ Program Files x86 ในไดรฟ์ C นะคะโฟลเดอร์ย่อย Endnote X7 นะคะ ตัวเรียกโปรแกรมจะเป็นตัวไอคอน สีส้ม EN นะคะ จะเป็นตัวย่อของ Endnote นะคะ จะเป็นไฟล์ประเภทแอปพลิเคชัน นะคะ ในการลงโปรแกรมครั้งแรก เราอาจจะยังไม่มีไอคอนที่ได้ใช้งานได้สะดวกนะคะ เราจะต้อง ไปเซต ก่อนนะคะ วิธีการเซตก็คือ ที่ไดรฟ์นะคะ ให้คลิกขวาที่ แอปพลิเคชัน Endnote แล้วก็ ถ้าเราต้องการให้ แสดงไอคอนเรียกโปรแกรมที่ Start นะคะ ก็เลือก Pin to Start ถ้าเราต้องการให้เรียกใช้งานได้ง่ายๆที่ Taskbar นะคะก็คือด้านล่าง แล้วก็เลือก Pin from Taskbar แล้วก็ถ้าเราต้องการให้มันมีไอคอน shortcut อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ เราก็ create shortcut ก็ได้นะคะ ครั้งต่อไปเราก็จะเรียกใช้งานได้ง่ายๆ เมื่อเราเปิดเข้ามาที่เครื่องเรานะคะ หลังจากที่เราลงโปรแกรมแล้วเมื่อเปิดใช้งานครั้งแรกที่เครื่องเราจะเจอหน้าจอคำถามนะคะว่าเราจะอัปเกรดเวอร์ชันใหม่หรือเปล่านะคะถ้าเราต้องการจะอัปเกรดเวอร์ชันให้มันปัจจุบันมากที่สุดนะคะ เราก็คลิกที่ Download and Install นะคะ Endnote X7 หรือ Endnote 17 นะคะ เมื่อลงครั้งแรกมันจะเป็นเวอร์ชันต้นๆนะคะ เขาจะปรับปรุงนะคะ เพื่อให้รองรับกับ Windows ใหม่ๆ มากขึ้นนะคะ ก็จะมีเวอร์ชันที่เป็นจุดทศนิยมหลังเลข 17 นะคะ ก็คลิก Download and Install มันจะใช้เวลาอีกช่วงหนึ่งไม่นานนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถใช้โปรแกรมได้ตามปกตินะคะแล้วก็ถ้าเราเจอหน้าจอที่ถามว่าจะ connect with endnote.com หรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็ให้คลิก cancel ไปสำหรับกรณีผู้ใช้ที่ไม่ได้มี Account เวอร์ชัน Endnote บนเว็บนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเวอร์ชันคนละตัวกันกับเวอร์ชัน Client ที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าเราเคยมี Account ที่ขอสมัครไว้บน endnote.com นะคะ เราจะสามารถใช้ Account นั้นเข้าไปใช้งานบนเวอร์ชันบนเว็บ แล้วก็ฝากข้อมูลไว้บนคลาวด์ แล้วเมื่อเรามาใช้งานบน PC Client ที่มี Endnote for Client เราจะสามารถสั่งให้มัน sync ดึงข้อมูลที่เก็บไว้บนคลาวด์นะคะ มาลงที่ Library บน Endnote Client ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเรายังไม่มีก็คลิก Cancel ไปนะคะ ก็จะสิ้นสุดกระบวนการติดตั้งสำหรับการใช้งานโปรแกรม Endnote นะคะ